ครับวันนี้ก็มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับช่องสนุกดีนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนเนี่ยวิธีการให้ไอยูไอป้าย YouTube ของเราเนี่ยมันขึ้นใน TikTok นะครับ ก็อย่างแรกเลยให้เรากดมาที่แก้ไขโปรไฟล์นะครับ นี่ แล้วก็นี่กดตรง YouTube นะคะ นี่คำว่า YouTube นะ แล้วก็เพิ่ม รอสักครู่นะครับ เน็ตช้าหน่อย นี่ครับ แล้วเราก็กดบัญชีที่เราจะไปขึ้นเลยนะครับ นี่ผมจะกดไปที่สนุกดีนะ ผมชื่อช่องผม สักครู่นะครับ เน็ตช้า นี่ครับ แล้วมันก็จะโหลด แป๊บหนึ่ง นี่ แล้วเราก็จะใช้ได้เลยนะครับ นี่ นี่มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ขอลาไว้เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ